เกินปุยมุ้ย หรือเกินไปไหมนะคะ ภาษาอังกฤษเราพูดได้ว่า Did you go too far? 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 คุณไปไกลไปไหมอ่ะ ส่วนเวลาใครที่ทำอะไรเวอร์เกินไปนะคะ คนไทยชอบพูดว่าเวอร์อย่าเวอร์นะคะ แต่ฝรั่งจะไม่เข้าใจ เราต้องพูดเต็มๆนะคะว่า overreact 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 นะคะ overreact มีเสียง v v ตัว v ด้วยนะคะ v overreact มีเสียงตัว t ตรงท้ายด้วยเนาะ overreact แปลว่าเวอร์นะคะ เกินจริงนะคะ แต่อย่าพูดแค่เวอร์นะคะ ให้พูด overreact Don't overreact อย่าเวอร์ อีกคำนะคะ คือ don't exaggerate Don't exaggerate Don't exaggerate Don't exaggerate อย่าเวอร์